สวัสดีครับมโนกนกกครับตอนนี้อยู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ ก็มีนักศึกษาครับเขานัดกันมาที่นี่ เยาวชนปลดแอกฮะแล้วก็มีลุงป้าป้าเสื้อแดงก็มาเยอะแยะเลยครับเนี่ย ก็ตอนนี้น่าจะสารพัดกลุ่มมากันนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศนะครับเนี่ย สวัสดีครับ เจอโกเหม่งดอนเมืองครับชู3 นิ้ว
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำไมครับโก
ปิดร้านมาไล่เผด็จการครับผม
อ๋อสุดยอดสุดยอดขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมาจากเชียงใหม่เลย โอ้มาจากเชียงรายเลยมันยังสวยเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับครับผม ครับสบายดีครับโอ้มากันเยอะนี่มาจากเชียงรายครับเนี่ย ก็เป็นกลุ่มคนเสื้อแดงฮะ ผมก็คุ้นเคยดีว่าผมก็ไปทุกม็อบนะ ก็เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศนะครับ ก็เดี๋ยวเขาก็หาว่าคนเสื้อแดงอยู่เบื้องหลังจริงไม่ใช่นะฮะ ทุกคนก็มากันครับนะครับโหดูเสื้อครับ ประชาชนปลดแอกโอ้โหสุดยอดครับ ก็มากันเยอะ
ไอ้เนี่ยอะไรแบ็คแมน
อ๋อแบทแมนโอ้โหดูครับมีแบทแมนมาด้วยโอ้ครับ สวัสดีครับวันนี้มาทำไมครับ
มาให้กำลังใจน้องๆครับ
โอ้โหสุดยอด
เพราะน้องๆเขาเสี่ยงมากเลย
ครับ
อย่างน้อยเราก็ต้องเป็นกองหนุนให้เขา
อ๋อให้กำลังใจนะครับ
ครับเขาพลังบริสุทธิ์
ครับขอบคุณมากครับพี่
พลังไม่มีผลประโยชน์อะไรเขาทำเพื่อประเทศชาติ
ครับแล้วมีใครจ้างมาครับนี่
ผมมาด้วยใจครับ
โอ้โหสุดยอดครับผม
พี่ดูนะ นี่ใจแท้ๆบาทเดียวก็ไม่มีต้องไปขอยืมตังค์เขามาอีกค่ารถ
โอ้โห สุดยอดเลยครับขอบคุณมากครับพี่ ครับครับประชาชนจงเจริญครับประชาชนจงเจริญครับผม นี่สุดยอดครับสุดยอด
ครับผม
อันนี้ของจริงครับ อันนี้ก็จะแจกริบบิ้นครับ แจกริบบิ้นนี่ ริบบิ้นนี่ความหมายยังไงครับพี่ริบบิ้น
อ๋อสัญลักษณ์สีขาวครับ
อ๋อเป็นสัญลักษณ์สีขาว อ๋อเป็นประชาธิปไตยครับความบริสุทธิ์นะครับ โอ้ครับสุดยอดครับนี่คือความบริสุทธิ์ นี่เจอสีแดงครับสวัสดีสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้มาทำไมครับ
ครับมาให้กำลังใจน้องๆ
ครับ
ครับมวลชนคนเสื้อแดงครับ พอดีนิสิตนักศึกษาจุฬานิสิตนักศึกษาจุฬาเขาชอบ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เขาก็บอกว่าพี่น้องมวลไอ้คนเสื้อแดงต่อสู้มาเป็นยังไงเนี่ย
อ๋อก็เลยมาให้กำลังใจหลานๆนะครับ
ห้ามใจหลานๆครับ
คิดว่าเป็นหลานๆแล้วนะเพราะว่าเราก็รุ่นไหนครับรุ่นแรก
ครับ ครับรุ่นแรกพี่รุ่นแรกครับรุ่นแรก
รุ่นแรกรุ่นแรก
รุ่นกูไม่กลัวมึงครับ
ครับครับ แล้วมีอะไรจะฝากเด็กๆบ้างครับ
ครับ สู้ๆต่อไป
ครับ
ลุงอยู่ยังเป็น ให้กำลังใจอยู่ยังอยู่ข้างอยู่
โอเค
จะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้ครับ
ครับสวัสดีครับพี่
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับก็เป็นมวลชนเสื้อแดงครับที่มาครับก็คุ้นๆหน้าคุ้นตาดีแล้ว ก็คือประชาธิปไตยนะครับเรื่องเดียวครับไม่มีเรื่องอะไรมากมายคือเรื่องประชาธิปไตยครับผมเดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศครับ
อ๋อดีพี่วันหลังจะพกบัตรนะพี่พก
ก็มวลชนมากันเยอะฮะก็ทยอยกันมา ผมพาไปดู บางที่ก็แน่นฮะอันนี้มันบางตาฮะมาทางนี้นะครับ มาจะไปดู เสบียงก็จะมีกองเสบียงอยู่ตรงนี้ตะกี้ผมเดินผ่านมานะ อันนี้เสบียงครับนี่เสบียง โอ้เสบียงเยอะแล้วครับเนี่ย เสบียง ก็มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนแก่ดีครับ ก็มาแสดง พลังกันครับ เพื่อเรียกร้องความ ยุติธรรม ความเป็นธรรมนะครับ อันนี้ก็เสบียง
จากนั้นมา50 เมตรถอยมา
ตรงมาอีกเลยไฟแดงมาอีก
สวัสดีครับคนสวย ได้นอนบ้างหรือยังเนี่ย
เดินไฟแดงมาอีก
เมื่อคืนไปนอนน้อยๆหนึ่งค่ะไปอยู่หน้าสอนอแหละ
ผมมี
อันนี้อยู่ไหนคะนี่
โอ้
เดินมาลูกเดินมา
อยู่นี่แหละสนนี่แหละสนประชาธิปไตยนี่แหละ
เรียกว่าอยู่สอนอไหนถ้าบอกว่าถ้าเกิดเรื่องเขาบอกว่าถ้าวันนี้ฝ่ายนั้นปะทะนะจะไปแจ้งความผู้กำกับสอนอไอ้สำราญราช
น้ำ สำราญราช
บอกด้วยนะผู้กำกับถ้ามีปะทะเนี่ยคุณตอมเตรียมเลยฉันจะไปแจ้งความคุณ
วันนั้นเห็นบอกไม่ยอมให้เข้าห้องน้ำเหรอพี่
ไม่ให้เข้าด้วยแล้ว
ถูกค่ะ
เออ
ก็ไม่ให้ยอมให้เข้าใต้ถุนด้วยฝนตกพรำๆนี่ไม่
เออ
ไม่ให้เข้าห้องน้ำ
เข้าค่ะ
อืม
แล้วก็ขอดูบัตรประชาชน
อืมอืม
ถามว่าห้องน้ำเนี่ยของประชาชน โรงพักเนี่ยของประชาชนไหมคะแต่ถามว่าทำไมไม่ให้ประชาชนเข้า
อืม ภาษีประชาชนไม่เหรอใช่ไหม
ถูก อย่างสน.สำราญราษฎร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
อ่า
ประชาชนยืนตากฝนค่ะ
เปียกไปหมด
แต่ ตำรวจอยู่ที่สน.อย่าง
ใต้ถุน
อืม
สบายพวกเราก็ไปเจรจาขอว่า
อืม
ขอเข้าไปพักได้ไหมฝน
เข้าไปซ้ายหน่อย
อืม
มันตกประชาชนจะไม่สบาย
อืม
จอดได้เลยลูก
โอเคครับขอบคุณมากครับก็อย่างนี้แหละครับก็เหตุการณ์นะครับ
เดี๋ยวนะ กาดเราไปไหน
ก็เดี๋ยว อาจจะประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ฮะก็เดี๋ยวเด็กๆจะมาฮะ แล้วผมจะทำข่าวให้ดูอีกทีนะครับโอเคครับประชาชนจงเจริญครับสวัสดีครับมโนกนครครับ